สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการแนะนำเล็กๆน้อยๆนะคะ เกี่ยวกับการใช้เครื่อง Macintosh ค่ะ ในการพิมพ์งานในเครื่อง Macintosh โอ เอส X นี้นะคะ มาดูกันค่ะว่าเราจะสามารถเลือกภาษาอะไรได้บ้างนะคะ นอกจากภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ไปดูที่มุมบนขวามือนะคะ ก็คลิกเข้าไปค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีภาษาต่างๆให้เลือกนะคะ ก็ให้ติ๊กถูกที่หน้าภาษานั้นค่ะ อันนี้ภาษาเกาหลี อันนี้ภาษาญี่ปุ่นค่ะ และตรงนี้ก็จะเป็นแป้นพิมพ์นะคะ ก็เลือกขึ้นมาค่ะ สังเกตนะคะว่าแป้นพิมพ์ที่บนโต๊ะเรานะคะ ก็เวลาเราจะพิมพ์อักษรตัวบนนะคะ อย่างเช่นภาษาไทยเรานี่นะคะ เอ่อ เราก็จะกดชิปค้างไว้นะคะ แล้วก็พิมพ์ตัว เอ่อ อย่างเช่นตัวการันได้นะคะ แต่น่าเสียดายนะคะที่แป้นพิมพ์เดสก์ท็อปนี้นะคะ มันจะไม่สามารถที่จะกดชิปค้างไว้ได้นะคะ ใน โอ เอส X นี้จะไม่สามารถทำได้นะคะ ก็ยังคงจำเป็นต้องใช้แป้นพิมพ์วางโต๊ะเช่นเดิมนะคะ ทีนี้ภาษาต่างประเทศนะคะ จะใช้งานกับแป้นพิมพ์ไทยได้ยังไง อันนี้ก็ต้องค้นหาจาก Google ค่ะ แล้วปริ้นมาแปะที่คีย์บอร์ดค่ะ ภาษาเกาหลีก็สามารถพิมพ์ได้เช่นกันค่ะ ลองพิมพ์ดูค่ะ มาดูภาษาญี่ปุ่นกันค่ะ อันนี้จะแยกตัวอักษรมาให้นะคะ ถ้าใช้ฮิรางานะนะคะ ก็จะสะกดด้วยภาษาอังกฤษได้นะคะ แล้วก็สามารถเลือกรูปแบบการเขียนตัวอื่นๆได้ด้วยค่ะ ถ้าเป็นคาตาคานะก็เช่นเดียวกันค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ใครที่พิมพ์ภาษาไทยแล้วหาตัวขีดกลางไม่เจอนะคะ ต้องใช้แบบขีดกลางที่สลับเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็กลับมาพิมพ์ภาษาไทย ถ้าไม่อยากสลับไปสลับมานะคะ ก็ขีดกลางของภาษาไทยเนี่ยนะคะ จะอยู่ที่ปุ่มตัวหนอนค่ะ เผื่อใครที่หาไม่เจอนะคะ
การสลับภาษาในการพิมพ์งานโดยใช้เครื่อง แมคอินทอช นะคะ ก็จะใช้ปุ่ม Command พร้อมกับ Space Bar ค่ะ
เครื่องหมายอัญประกาศเดี่ยวนะคะ แบบเปิดจะกดปุ่ม Option พร้อมกับปุ่มลอลิง ส่วนอัญประกาศเดี่ยวแบบปิดนะคะ
ค่ะ
จะกดปุ่ม Shift และ Option พร้อมกับปุ่มลอลิงค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม และถ้าอยากร่วมกันช่วยให้เพื่อนๆคนอื่น ได้รู้วิธีการใช้งานจากคลิปนี้นะคะ ก็สามารถแชร์ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ